พี่ทอยนะคะ พี่ทอยชื่อ พัชรพรนะคะ มาเป็นผู้จัดการการตลาดมาจากบริษัทดาวเคมีคอลนะคะ จริงๆแล้วในบริษัทดาวค่ะ เรามีการผลิตสารเคมีหลายประเภทเลยนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโพลียูริเทนนะคะ โพลียูริเทนนะคะ น้องๆอาจจะแบบฟัง เอ้ยทำไมชื่อมันยาวจังเป็นภาษาอังกฤษด้วยไม่คุ้นเลย จริงๆมันมีอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อเล่นก็คือ พี ยู นะคะพอนึกถึงคำว่า พี ยู อันที่จริงอาจจะมีคนเคยได้ยินแล้วว่ามันจะมีหลังคา พี ยู หรือโฟม พี ยู หรือหนัง พี ยู ก็คือพูดถึงโพลียูริเทนเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันผลิตมาจากสารตั้งต้นที่สำคัญสองตัวหลักเลยก็คือมีหนึ่งพอลิออลแล้วก็ไอโซไซยาเนตนะคะ ซึ่งถ้าไปตามโรงงานใน operation ต่างๆ เขามักจะพูดถึงพอลิออลว่าน้ำยาขาว เนื่องจากถ้าตามภาพเลยมันเป็นน้ำยาใสๆนะคะ แล้วก็ ไอโซไซยาเนตจะถูกเรียกว่าน้ำยาดำค่ะ โดยที่ ในการผสมสารเนี่ยก็สามารถเพิ่ม catalyst ก็คือสารเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิด reaction ได้เร็วขึ้น หรืออาจจะ add พวก additive หรือสารเพิ่มคุณภาพต่างๆได้นะคะ ส่วนภาพทางขวามือค่ะ ก็คือจะเป็นว่าจริงๆโฟม พี ยู เนี่ยเราสามารถเห็นได้ในไหนบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ภาพแรกเลยสายซ้ายบนสุดนะคะ ก็คือบริเวณคิ้วบัวที่เอาไว้ตกแต่งภายในอาคารค่ะ ภาพที่สองจะเป็นการฉีด พี ยู บนหลังคาเพื่อป้องกันการรั่วซึมค่ะ ภาพถัดไปขวามือสุดเอ่อมันจะเป็นโครงสร้างบางประเทศเช่นญี่ปุ่นหรือต่างชาติเนาะเขานิยมสร้างบ้านด้วยไม้ แล้วเขาก็จะเอาโฟม พี ยู เนี่ยมาฉีดเพื่อเป็นฉนวนกันความร้อนนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นการใช้ พี ยู อยู่ในเขาเรียกว่าท่อส่งพวกก๊าซธรรมชาติต่างๆนะคะ หรือในอุตสาหกรรม oil and gas แล้วก็ สองภาพสุดท้ายก็จะเกี่ยวกับวันนี้ที่เรามาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือจะเป็นโฟม พี ยู ที่หนึ่งอยู่ในหลังคา metal sheet และโฟม พี ยู ที่อยู่ในผนังค่ะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ วิดีโอสั้นๆนะคะ แต่จะโชว์ว่า ผู้ชายคนนี้เขากำลัง ฉีดโฟม พี ยู อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีถังสองถัง ที่บรรจุโพลีออลกับไอโซไซยาเนตแยกกันนะคะ โอเค ทีนี้ณวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันถึงว่าการใช้โฟม พี ยู โอเค เป็นฉนวนกันความร้อนนี่มันดียังไง ถ้าน้องๆลองดูภาพเนาะ เอาพยายามเอาภาพที่มันเข้าใจง่ายที่สุดมานะคะ บ้านหลังเนี้ยถ้าดูฝั่งซ้ายมือมีแสงแดดสาดส่องโอ้โหน่าจะร้อนมากเลย แล้วบริเวณเพดานเพดานเขาเนี่ยมันจะมีเส้นเหลืองๆ อันเนี้ยเราสมมุติว่าเป็นโฟม พี ยู นะคะ กรณีที่อากาศร้อนเนี่ยโฟม พี ยู อ่ะมันจะช่วยบล็อกความร้อนไม่ให้อุณหภูมิข้างในบ้านเราร้อนจนเกินไปทำให้เรายังสบายอยู่นะคะ ในขณะที่ บ้านซีกขวามือเนี่ยอาจจะอากาศภายนอกฝนตกหนาวเย็นหิมะตกอย่างเงี้ยแล้วคนบ้านต้องเปิดฮีเตอร์ กรณีนี้โฟม พี ยู ก็จะทำให้อุณหภูมิในบ้านอ่ะอยู่อยู่สบายขึ้นอุ่นนะคะ ไม่หนาวจนเกินไป ก็หลักๆแล้วก็คือตามที่เขียนไว้เลยว่า ข้อดีของโฟม พี ยู เนี่ยก็คือป้องกันการความร้อนนะคะ ลดการสูญเสียความเย็นในอาคาร ลดการทำงานของแอร์แล้วก็ประหยัดแอร์ด้วยค่ะ ดังนั้นก็คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยจากการเปิดแอร์เยอะๆอย่างเงี้ย สะดวกปลอดภัยประหยัดนะคะ นอกเหนือจากการที่มันเป็นฉนวนกันความร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซับเสียง ลดเสียงรบกวนภายนอกค่ะ ติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะ อันนี้ก็คือพูดถึงหลังคาหรือผนังจากโฟม พี ยู เนาะ แล้วก็ลดต้นทุนโครงสร้างเวลาและแรงงานนะคะ ลองนึกถึงภาพผนัง พี ยู เนี่ย อันที่จริงแล้วมันผลิตสำเร็จมาจากโรงงานนะคะ ก็มาติดตั้งหน้างานเป็นแผ่นใหญ่ๆ ติดตั้งไปเรื่อยๆ เมื่อเปรียบเทียบกับการสมมติใช้ไม้ทีละแผ่นหรือใช้อิฐอย่างเงี้ย แน่นอนว่ามันต้องใช้เวลามากกว่า ค่ะ น้ำหนักเบาไม่เปลืองพื้นที่นะคะ แล้วก็โฟม พี ยู ผนัง พี ยู บางชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติ มีการใส่สารป้องกันการน้ำพัดเอาไว้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็ป้องกันปัญหาอาคารต่างๆ เช่นผนังแตกร้าวรั่วซึมเชื้อราความชื้นนะคะ แล้วก็ทนทานต่อสภาพแวดล้อมค่ะ โอเค ค่ะ คุณสมบัติในการเป็นฉนวนระหว่าง พี ยู กับอื่นๆเนาะ ภาพซ้ายมือก็คือเป็นภาพ ที่ หลังมีจะมีผนัง พี ยู ผนัง พี ยู panel ขาวๆอะค่ะ ที่เขาเอาไว้ใช้ก่อสร้างเนาะ ก็นิยมใช้กับพวกการก่อสร้างอาคารโรงงานมากกว่า ถ้าเป็นบ้านเรามักจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ถามว่า พี ยู อ่ะ มันมีคุณสมบัติการเป็นฉนวนที่ดีกว่าอื่นๆยังไง ก็คือว่า ถ้าน้องๆที่จบที่อยู่ภาควิชาเคมีหรือปิโตรเคมี หรือแบบภาคไฟฟ้าอาจจะพอเข้าใจเนาะเรื่องของค่า K ก็คือเรื่องของค่าสภาพการนำความร้อนนะคะ มันจะเป็นค่าที่บอกว่าฉนวนชนิดนั้นเนี่ยมีคุณสมบัติในการนำความร้อนมากน้อยเพียงใดนะคะ โดยที่ถ้าปกติแล้วถ้าค่า K น้อยแปลว่า ความร้อนอาจจะผ่านวัสดุนั้นเข้าไปได้น้อยนะคะ โดยที่คือโฟม พี ยู อ่ะจะมีค่า K ที่น้อยกว่าวัสดุอื่นๆนะคะ ภาพขวามือนะคะก็จะเป็นภาพที่ว่า แผ่นโฟม พี ยู คือแผ่นล่างสุดนะคะ สีเหลืองๆขาวๆ จะเห็นได้ว่า layer มันบางมากนะคะ ในภาพก็คือประมาณ ห้า เซนติเมตรเอง แล้วก็โฟม พี ยู เนี่ยมีปริมาตรมีน้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นวัสดุที่น้ำหนักถือว่าเบานะคะ เมื่อเทียบกับเราลองไปดูอันบนสุดเลยก็คืออิฐนะคะ ในที่นี้ ถ้า น้องๆสมมติว่าเราต้องการสร้างบ้านโดยที่ให้มีการเเป็นฉนวนกันความร้อนในค่าเทียบเคียงกัน เราต้องใช้อิฐ ความหนาถึง หนึ่งจุดเจ็ดสอง เมตร ซึ่งในความเป็นจริงเราไม่สามารถสร้างบ้านอย่างนั้นได้นะคะ มันมันหนาเกินไป แล้วก็มีน้ำหนักมากด้วยประมาณ สี่ ตันต่อตารางเมตรเลยค่ะ